สวัสดีครับสวัสดีครับผมพิชาสังหานะครับรวมถึงช่องขายที่ดูที่ .com นะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ที่อำเภอนาดีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี อย่างที่เห็นครับมีการแบ่งแยกไว้แล้วนะครับเนี่ย หลักชัดเจนครับหลักหมุดนะครับ หลักหมุด จากหลักนี้นะครับนี่หลักนี้นะครับดูนะครับต้นไม้นี่ใช่หมดเลยนะ ไปถึงหลักนู้นที่หน้ารถจอดอยู่ เนี่ย นี่ มาถึงหลักนี้ครับ มาถึงหลักนี้แล้วครับ150 ตารางวานะครับ เนี่ย พื้นที่สูงมีต้นไม้มีต้นประดู่ต้นพยุงต้นกระทงกระท้อน ต้นมะม่วงนะครับ มีทั้งหมด โอ้โหเป็นร่วมเป็น10 ต้นนะร่วมเป็น10 กว่าต้นนะมาดูหน่อย มาดูพื้นที่นะมาดูพื้นที่ ต้นไม้สวยๆนะ คุณจะปลูกต้นไม้เนี้ยขั้นต่ำก็ต้องมีประมาณ 7-8 ปีนะครับมาข้างในมาเดินดู แถวนี้นะครับที่สูงนะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ แล้วก็ทางผู้จัดทางเจ้าของที่นะเขาก็ จัดการปรับพื้นที่ไปหมดแล้วนะครับ คุณเอาบ้านมาลงได้เลยนะ มีต้นกระท้อนนะต้นกระท้อนต้นนี้ใช่ไหมต้นนี้ก็ใช่นะครับ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ใช่นะต้นนี้ใช่ไหม ต้นนี้น้องๆมาดู ต้นนี้ก็ใช่นะพี่น้องนะนี่ ข้างหลังมียางอีก เนี่ยต้นยางยางนาโบราณเลยนะ แล้วก็ นี่ก็คือยางนาเหมือนกันนะครับ แล้วหลักอยู่ไหนนี่หลักอยู่นี่ครับ ถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะ ด้านหลังเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับหลักอยู่นี่ อันนี้สำหรับนะครับอันนี้ตรงนี้คือสำหรับ1 งาน 50 ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ160,000 บาทเราเปิดราคาตรงไปเลยนะครับถนนคอนกรีตด้านหน้าถนนด้านหลังนะครับอ่ะ เราไปดูแปลงที่2กันครับ แปลงนี้ ต้นไม้เต็มครับ ดู หลักอยู่นี้นะครับแปลงนี้ ตั้งแต่หลักนี้นะครับ ไปถึงหลักนู่นแหละครับ แดงๆนู่นแหละ แล้วต้นไม้ในพื้นที่นะเดี๋ยวมาดูน้องน้องเข้ามาข้างในจะได้เห็นหน่อย นี่ครับ เห็นความร่มรื่นไหมเห็นธรรมชาติไหม ตรงนี้นะครับ2 งานเท่าไหร่นะ 220,000 บาทนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับลองดูนะครับเนี่ยพื้นที่แพลนให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อยแพลนเบาๆนะค่อยๆเขาจะได้เห็นชัดๆที่แน่ๆผมเห็นนะมีต้นกระท้อนต้น มะม่วง ประดู่พยุง อะไรอีกอะ โอ้โหเยอะแยะนะครับ ดูดิ ต้นขี้เหล็กก็มี
อันนี้ สะเดา
สะเดามีหมดเลยอ้าว โอ้โห2 งาน 220,000 150 ตารางวาราคา 160,000ด้านหน้าถนนคอนกรีตด้านหลังถนนสาธารณประโยชน์ครับ ฝากเลยครับใครสนใจที่ดินผืนนี้นะครับ ปรีชาสังหาและน้องกรณ์นะครับ อย่าลืมนะครับกริ้งกลางมาเลยนะครับราคานี้ไม่มีแน่นอนผมการันตีว่าตรงนี้ถมมันก็ไม่ต้องถมนะ ต้นไม้มีเต็ม ถนนคอนกรีตทางเข้าสะดวกมีไฟฟ้าประปาพร้อมครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ